ท่านทรงตรัสรู้เป็นสัพพัญญู ตรัสสอนความจริงตรัสสอนความจริง
วันนี้ก็เป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา พวกเราพระภิกษุสามเณร ตลอดจนญาติโยม ก็ได้มาประชุมกัน ทำวัดสวดมนต์ นั่งสมาธิภาวนา เพื่อที่จะเป็น พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา พวกเราทุกคน ได้อาศัย คุณงามความดีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ซึ่ง ได้สร้างบารมีมานับภพนับชาติไม่ถ้วน จนกระทั่งในชาติสุดท้ายนั้น ก็ได้ประสูติขึ้นมาอยู่ในเพศของกษัตริย์ ประสูติก็ประสูติที่ป่า เมื่อออกแสวงหาความพ้นทุกข์ ก็ตรัสรู้ หรือว่าละกิเลสนั้นก็ที่ในป่า ในครั้งสุดท้าย เมื่อพระพุทธองค์จะปรินิพพานก็ปรินิพพานในป่า พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ว่าเมื่อตถาคต ล่วงไปแล้วธรรมวินัย ก็จะเป็นศาสดาแทนท่าน พวกเราทุกคนก็ควรที่จะระลึกถึง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นแบบอย่าง ในสมัยที่ท่านยังสร้างบารมี เพื่อปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้านั้น ท่านก็พยายามขวนขวายในการสร้างบารมีทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่ทำให้จิตใจของ พระองค์นั้น มีกำลังใจซึ่งเข้มแข็ง มีกำลังใจซึ่งตั้งมั่นในการที่จะต่อสู้กับกิเลส หรือเอาชนะกิเลสได้ในชาติสุดท้าย ด้วยความมีเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ท่านก็ปรารถนาที่จะ แนะนำสั่งสอนพระภิกษุสามเณร หรือบาสกบาสิกานี้ ให้รู้จักหนทางดำเนินไปเพื่อความพ้นทุกข์ พวกเราทุกคน ก็อาศัย คุณงามความดีของพระพุทธองค์ อาศัยคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ เราทุกคนจึงพากันตั้งใจที่จะ ประพฤติปฏิบัติธรรม หรือพัฒนาจิตใจของเรานั้นให้ดียิ่งขึ้นไป การที่พระพุทธองค์นั้น ท่านได้เกิดขึ้นมาในเพศกษัตริย์ ท่านมีทรัพย์สมบัติทุกสิ่งทุกอย่าง มีความสุขในทางโลกนั้น พร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านก็สละราชสมบัติ สละภรรยาสละลูก ออกแสวงหาหนทางความพ้นทุกข์ เพื่อเป็นประโยชน์แก่มวลสัตว์ทั้งหลาย ในภายภาคหน้า ท่านสละความกังวลใจทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น พ่อแม่พี่น้อง ญาติ หรือเป็นภรรยาหรือบุตรก็ตาม เพราะท่านปรารถนาคุณอันยิ่งใหญ่ ในชีวิตของพระพุทธองค์นั้นจึงเป็นแบบอย่างอันดีที่เราทุกคนควรที่จะ นำมาเป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิต แม้ในทางโลกก็เหมือนกัน ในการสร้างบารมีในแต่ละภพแต่ละชาติ ท่านก็สร้าง ทานบารมีศีลบารมีสมาธิบารมีปัญญาบารมี บารมีทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งพึงจะขวนขวาย หรือกระทำได้ ท่านก็พยายามที่จะกระทำ เพื่อปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ย หรือพระภิกษุสามเณรก็ตามซึ่งอาศัยธรรมะ และพระวินัย เป็นเครื่องดำเนินในการประพฤติบัติ ให้อยู่ในศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ก็ต้องอาศัยพระพุทธองค์นะ เป็นแบบอย่าง ระลึกถึงปฏิปทาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือพระอรหันตสาวกทั้งหลาย ซึ่งท่านประพฤติบัติดำเนินในศีลสมาธิปัญญา อันเป็นหนทางดำเนินไปเพื่อความสิ้นทุกข์ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสามเณรหรือบาสกบาสิกาก็ตาม พึงพยายามที่จะตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ในแต่ละวันแต่ละคืนที่ล่วงหรือผ่านพ้นไป เราทำอะไรกันอยู่ ได้ทำคุณงามความดีให้ถึงพร้อมหรือยัง พระภิกษุสามเณรก็ประพฤติบัติในการที่จะ ทำสติทำสมาธิให้ต่อเนื่องหรือยัง สมาธิยังไม่เกิดขึ้นก็ภาคเพียรพยายาม ทำให้เกิดมีขึ้นภายในจิตใจของเรา ด้วยความมีสติ เฝ้าดูแลรักษาจิตใจของเราตลอดในทุกๆอิริยาบถ ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนหรือทำอะไรก็แล้วแต่ มีสติควบคุมจิตใจของเรานั้น ให้คิดในสิ่งที่ดี พูดในสิ่งที่ดีหรือก็ทำแต่สิ่งที่ดี ในทุกๆวัน เมื่อเราควบคุมจิตใจของเรานั้น ให้อยู่ในขอบเขตของธรรมวินัย การทำสมาธิการทำจิตให้สงบนั้น ก็เป็นไปได้โดยง่าย เพราะศีล เป็นความสงบในเบื้องต้น เมื่อเรามีสติในการที่จะตัดอารมณ์ ความนึกคิดซึ่งเป็นเรื่องอดีตออกไป ตัดความนึกคิดปรุงแต่ง ในเรื่องอนาคตออกไป กำหนดสติอยู่กับกรรมฐานที่เราภาวนา อยู่ทุกๆวัน ทำให้มากเจริญให้มาก เมื่อเราทำความเพียรภาวนา โดยไม่ท้อถอย ความสงบนั้นก็จะเกิดขึ้นที่ใจของเรา เมื่อความสงบเกิดขึ้นที่ใจของเรานั้น สติจะตั้งมั่น เห็นอาการของจิตเห็นอารมณ์ของกิเลสซึ่งเกิดขึ้นภายในใจของเรา แต่ถ้าเรา ไม่พากันฝึกหัดทำสมาธิภาวนาให้ต่อเนื่อง จิตกับกิเลสก็เป็นอันหนึ่งเดียวอันเดียวกัน ไม่สามารถที่จะแยกจิตออกจากอารมณ์ได้ เพราะอารมณ์อันใดจิตก็อันนั้น จิตอันใดอารมณ์ก็อันนั้นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายเป็นตัวเป็นตนเป็นเรา มีความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายของเรานี้เป็นตัวตนของเรา ความทุกข์จึงเกิดขึ้นอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นการที่จะมีสติเห็นจิตเห็นอารมณ์นั้น ก็ต้องพากัน ทำจิตให้สงบด้วยการทำสมาธิภาวนาให้ต่อเนื่อง พยายามละความกังวลทั้งหลายทั้งปวงออกไปจากใจของเรา จะเป็นอารมณ์อดีต ที่ผ่านพ้นไปแล้วก็ตามก็ไม่ควรคำนึงถึง จะเป็นอารมณ์ซึ่ง เป็นความนึกคิดปรุงแต่งไปในเรื่องอนาคตก็ยังไม่ถึง ก็ไม่ควรที่จะเป็นห่วงอะไร พึงมีสติ กำหนด สติอยู่กับปัจจุบันธรรม ทำสมาธิภาวนาให้ต่อเนื่อง ความสงบก็เกิดขึ้นมีปิติมีความสุขใจเกิดขึ้นมีอุเบกขาเกิดขึ้นภายในจิตเรา จิตของเรานั้น ก็จะเกิดความตั้งมั่นเกิดขึ้น เมื่อตาเห็นรูป มีความพอใจมีความไม่พอใจ ก็จะมีอุบายปัญญาในการที่จะพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง ของรูปนั้น จิตก็เป็นกลาง เมื่อหูได้ยินเสียงเกิดความพอใจความไม่พอใจ ก็มีสติมีปัญญาพิจารณาปล่อยวางอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงออกไปจากใจของเราทุกๆขณะจิต เมื่อเรามีสติจดจ่อดูแลรักษาจิตใจของเราอยู่เสมอเช่นนี้ จิตของเรานั้น ก็อยู่ในปัจจุบันธรรม มีอารมณ์อะไรเกิดขึ้นก็รู้จัก เห็นความทุกข์เห็นเหตุให้เกิดทุกข์ภายในใจของเรา เราก็รู้จักหาอุบายที่จะดับความทุกข์ภายในจิตของเรานั้นทุกๆขณะจิต เมื่อจิตของเราว่างจากอารมณ์ เราก็ฝึกหัดทำสมาธิภาวนา ฝึกจิตให้มีความสงบยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อจิตของเรานั้นมีความสงบยิ่งขึ้น กำลังของสติก็ตั้งมั่นขึ้น เราจะยกร่างกายเราขึ้นมาพิจารณา ในอาการ32หรืออสุภกรรมฐานหรือธาตุทั้งสี่ จะพิจารณาเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เราก็มีสติมีปัญญาพิจารณาเห็นได้ชัดขึ้น เห็นความไม่เที่ยง เห็นความไม่ใช่ตัวตนของกายนี้ แต่ถ้าจิตของเรานั้นไม่มีกำลังของความสงบ ก็ไม่มีสติไม่มีปัญญาในการที่จะแยกแยะพิจารณาร่างกายของเรานั้น ให้เห็นตามความเป็นจริง ว่าร่างกายของเราหรือบุคคลอื่นนั้นประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ประชุมกันขึ้นมาเพียงชั่วระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น ไม่เกิน100 ปีก็แตกสลายลงไป สรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้เป็นอยู่เช่นนี้ ตลอดอนันตกาลไม่มีที่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นความเพียรจึงเป็นสิ่งที่ควรทำในวันนี้ ใครเล่าจะรู้ความตายในพรุ่งนี้ เราจะปล่อยจิตใจของเรานั้นไปกับกิเลสไปกับอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงอยู่ทำไม พึงมีสติที่จะตัดอารมณ์ออกไปจากใจของเราทำสมาธิให้เกิดขึ้น หาอุบายปัญญาในการที่จะพิจารณา ละความโลภให้บรรเทาบางไปจากจิตใจของเรา ละความโกรธความอาฆาตพยาบาทให้ออกไปจากจิตใจของเรา คือมีสติตั้งใจว่าเราจะทำลายความโลภให้สิ้นไปจากใจของเรา เราจะทำลายความโกรธให้สิ้นไปจากใจของเรา ไม่ให้หลงเหลืออยู่ภายในใจของเราเลย เมื่ออารมณ์ต่างๆเกิดขึ้นซึ่งเป็นกิเลสคือความโลภความโกรธ ความพอใจความไม่พอใจ เราต้องตั้งสติตั้งใจที่จะเอาชนะกิเลสเอาชนะอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง ถ้าเราตั้งใจเช่นนี้ เมื่อมีความทุกข์ใจอันเนื่องมาจากอารมณ์ทั้งหลาย เราก็จะหาอุบายปัญญา ในการที่จะพิจารณาละอารมณ์ออกจากจิตใจเราอยู่เสมอ นักประพฤติบัตินั้นต้องมุ่งที่จะ เอาชนะกิเลสภายในใจของเรา ชนะความโลภความโกรธความหลงซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของเรา สิ่งใดเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็ให้ละเสีย ไม่ให้กระทำในสิ่งที่ไม่ดีในสิ่งที่ไม่ถูกต้องในสิ่งที่ผิดศีลธรรมทั้งหลายทั้งปวง เพราะฉะนั้นถ้าเรามีสติควบคุมจิตใจเรานั้น ให้คิดแต่สิ่งที่ดีอยู่เสมอ เราก็พูดในสิ่งที่ดีหรือกระทำแต่สิ่งที่ดี เมื่อมีความคิดที่ไม่ดีเกิดขึ้นคราวใดก็กำหนดสมาธิตัดอารมณ์นั้นออกไป และหาอุบายปัญญาในการที่จะพิจารณา ละอารมณ์ที่ไม่ดีออกไปจากจิตใจเราอยู่เสมอ ถ้าเราพิจารณา ให้จิตใจเรานั้นพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ หรือพิจารณาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงให้เห็นเป็นแต่เพียงธาตุตามธรรมชาติจิตใจเรานั้นก็มีความสงบเยือกเย็น มีความโกรธเกิดขึ้นก็เจริญเมตตาให้อภัยซึ่งกันและกัน ทำใจของเรานั้นให้ปราศจากความโกรธ ให้ปราศจากความไม่พอใจจิตใจเราก็มีความสงบเยือกเย็น และมีสติมีปัญญาพิจารณากายในกายตนให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของกายนี้อยู่เสมอ ก็สามารถที่ทำให้ความโลภบรรเทาบางลงไป ความโกรธบรรเทาบางลงไป ความหลงในกายตนบรรเทาบางลงไป จิตของเรานั้น ก็จะมีสติรู้เท่าทันว่าร่างกายของเรานี้ไม่ใช่จิตนี้จิตนี้ไม่ใช่ร่างกายนี้ มีสติเห็นความจริงเช่นนี้ ก็สามารถที่จะถอนอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในกายตนในเบื้องต้นได้ เมื่อเรากระทำความภาคเพียร ในศีลในสมาธิในปัญญา ในลำดับต่อไปโดยไม่ท้อถอย เราก็ยกร่างกายเรานั้นขึ้นมาพิจารณาให้ละเอียดขึ้น จนกระทั่งเห็นความจริงว่าร่างกายนี้เป็นของไม่เที่ยงเป็นของไม่ใช่ตัวตน จิตของเรานั้นก็จะค่อยๆปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตน ปล่อยวางความโลภให้บรรเทาเบาบางลงไป ปล่อยวางความโกรธให้บรรเทาเบาบางลงไป เราก็เจริญในศีลในสมาธิปัญญา มีสติกำหนด ที่จะพิจารณาอารมณ์ภายในใจของเรา ให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของอารมณ์ส่วนละเอียด และมีสติมีปัญญาที่จะพิจารณา ร่างกายของเรานี้ ให้เห็นเป็นอสุภกรรมฐานหรือธาตุกรรมฐาน ให้จิตปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายของเรา พิจารณาไปจนถึง เห็น จนไปถึงความว่างนะว่าไม่มีอะไร พิจารณาธาตุจนถึงความว่างว่ากายนี้ไม่มีอะไร สักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติ ถ้าจิตเราเห็นเช่นนั้นตามความจริง ก็สามารถที่จะถ่ายถอนความยึดมั่นถือมั่นในกายตนได้ สามารถที่จะถ่ายถอนความยึดมั่นถือมั่น ในวัตถุธาตุทั้งหลายในโลกนี้ได้ ความโลภก็ดับลงไปความโกรธก็ดับลงไป ความหลงในกายตนก็ดับลงไป ความสุขที่แท้จริงก็จะโผล่ขึ้นภายในจิตใจของแต่ละบุคคล เพราะฉะนั้นธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธองค์นั้น เป็นคำสั่งสอนที่สอนให้พุทธบริษัททั้งหลาย ได้ประพฤติปฏิบัติ ให้เป็นไปเพื่อความดับความทุกข์ หรือทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน แต่วัตถุทางโลกนั้นไม่ว่าเราจะมี10 ล้าน100 ล้านพันล้านก็ตาม ก็ไม่สามารถที่จะดับกิเลสภายในจิตใจเราได้ เมื่อเราทุกคนมีความมุ่งหวัง ในการประพฤติบัติ เพื่อแสวงหาความพ้นทุกข์หรือเพื่อแสวงหาความสุขที่แท้จริง ให้ทุกคนทุกคน พึงพยายามภาคเพียร ที่จะพัฒนาจิตใจเรานั้นให้ดียิ่งขึ้นไป ตั้งแต่การรักษาศีลการทำสมาธิการเจริญภาวนา พึงพยายามตั้งใจ ในการประพฤติบัติธรรม ตลอดชีวิตนะ อันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้ายิ่งพระภิกษุสามเณรซึ่งเข้ามาอยู่ในเพศผ้ากาสาวพักนี้ ในสมัยก่อนครั้งพระพุทธกาล บุคคลซึ่งเข้ามาบวชอยู่ในเพศผ้ากาสาวพักนั้น ไม่ได้บวชตามประเพณีตามพิธีต่างๆแต่การเข้ามาบวชนั้น อยู่ในเพศผ้ากาสาวพักนั้น มาประพฤติบัตินั้นเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน อันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นเราทุกคนควรที่จะไม่ประมาท ควรที่จะพิจารณาถึงความจริงของชีวิต ของมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ล้วนมีความเกิดขึ้นมีความตั้งอยู่ มีความแปรเปลี่ยนไป มีความแตกสลายไปในที่สุด เราไม่ควรที่จะประมาทในชีวิตควรที่จะกระทำคุณงามความดี ในแต่ละวันแต่ละคืนนั้นทำความดีให้ถึงพร้อม จิตใจของเรานั้นจึงจะมีที่พึ่งที่แท้จริง ที่พึ่งด้วยศีลที่พึ่งด้วยสมาธิ ที่พึ่งด้วยปัญญาในการที่จะรู้เท่าทันกิเลส และละวางความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงออกไปจากจิตใจของเรา เราก็จะพบกับความสุขที่แท้จริง ก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้
หันธรรมยังโอวาทคาถาสาธุการังปนามาเส
สาธุ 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 อนุโมทามิ